สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ มาพบกันกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เข้าเนื้อหาเลยนะคะ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เนื้อหานานนะคะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ มีทั้งหมด 3 เรื่อง ครูจะลงไว้ทั้งหมด 3 คลิปนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องคำอักษรนำนะคะ อักษรนำ นักเรียนมาดูรูปก่อนเลยนะคะ เล่นเกม เล่นกิจกรรมก่อนนะคะ รูปนี้นะคะ รูปแรก เลือกคำที่อ่านออกเสียงเป็นอักษรนำ จาก 6 รูปนี้นะคะ มี 2 รูปนะคะ ที่เป็นคำอักษรนำ ได้แก่คำว่าอะไรคะ มาดูกันนะคะ ว่านักเรียนนึกไว้ตรงกับที่ครูเฉลยหรือเปล่านะคะ คำแรกก็คือคำว่าหลับใหลนะคะ คำที่สองก็คือคำว่าฝรั่งนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหากันนะคะ การอ่านออกเสียงคำในภาษาไทยนะคะ เรื่องอักษรนำก็คือพยัญชนะสองตัวเนี่ยเรียงกันผสมกับสระเดียวกันนะคะ พยัญชนะตัวที่สองอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก ซึ่งการอ่านออกเสียงอักษรนำเนี่ยมีวิธีการอ่านได้สองลักษณะนะคะ 1. การอ่านพยัญชนะตัวหน้าประสมกับสระอะกึ่งเสียง คุ้นๆไหม เหมือนกับอักษรควบเลยนะคะ พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามสระที่ประสม ก็คือข้างหน้าออกเสียงอะกึ่งเสียง ข้างหลังเนี่ยอ่านออกเสียงตามสระที่ผสมเลยนะคะ เช่นคำว่า องุ่น องุ่นนะคะ ไม่ได้ออกเสียงเต็มนะคะ คำว่าอะเนี่ยไม่ได้ออกเสียงเต็มนะคะ เขาให้อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง องุ่น ตลาด ขนุน ตามนี้นะคะ ต่อไปคำที่มีหอนำอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำก็เช่นคำว่าหญ้านะคะ อักษรสูงเนี่ย ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ใช่ไหมคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ที่เหลือเป็นอักษรต่ำหมดเลยนะคะ อันนี้คือวิธีการจำนะ อักษรต่ำเนี่ยมีหลายตัว วิธีการจำก็คือให้จำอักษรกลางแล้วก็อักษรสูงให้ได้โดยการท่องนะคะ หลังจากนั้นพยัญชนะที่เหลือคืออักษรต่ำ ถ้ามีหอนะคะนำอักษรต่ำและอนำยอ หอไปผสมกับอักษรต่ำ หรืออนำยอ อ่านออกเสียงพยางค์เดียว ไม่ออกเสียงหอและอ เช่น ยาก หญ้า นะคะ หนาว หนาว เหรียญ เหรียญ อย่าทำ อย่าทำ ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัย ไม่อ่านออกเสียงตัวหน้านะคะ ต่อไป มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ พาน้องแมวไปกินปลา พาน้องแมวไปกินปลาให้ได้ ก่อนจะทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนต้องอ่านโจทย์ทุกครั้งนะคะ อยู่ในห้องก็ย้ำนะคะ ย้ำมาก ครูย้ำเรื่องนี้มากนะคะ ให้อ่านโจทย์ โจทย์จะบอกทุกอย่างในการทำแบบฝึกหัดนั้น เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีส่งมาให้ครูถามทำยังไง ทำมาแล้วด้วยนะคะ ครูก็เลยถามว่าอ่านโจทย์ไหม พอถามแค่นั้นเองนะคะ นักเรียนก็กลับไปทำได้ถูกต้อง แสดงว่านักเรียนไม่ได้อ่านโจทย์ และครูก็อ่านโจทย์ให้ฟังด้วยนะ ก่อนที่จะให้ทำเนี่ย ระบายสีภาพปลาที่มีคำที่สะกดถูกต้อง ระบายสีเฉพาะคำที่สะกดถูกต้อง คำไหนสะกดไม่ถูกต้องไม่ต้องระบาย พอระบายสีเสร็จแล้วให้ลากเส้นนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุด คำที่ไม่ได้ระบายสีก็ไม่ต้องโยงเส้นประนะคะ เข้าใจนะ มาดูต้นไม้เขียนถูกไหม เขียนไม่ถูกก็ไม่ต้องระบายนะคะ ต่อไปขยายเขียนถูกไหม ขยายไม่มีนะคะ ไม่มีสระอะนะ ใช่ไหม แล้วก็ไม่มีอะไร แสดงว่าเขียนไม่ถูกก็ไม่ต้องระบาย ต่อไปถนัดเขียนถูกไหม ถนัดเขียนถูกนะคะ แสดงว่านักเรียนต้องระบายสีนะคะ ทีนี้พอได้คำว่าถนัดเป็นคำแรกแล้ว นักเรียนก็แล้วก็ไปดูคำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จากซ้ายไปขวา พอขวาเสร็จแล้วก็ไปซ้าย ขวาซ้ายสลับกันไปนะคะ ไปดูไปทีละคำจะได้ไม่ตกหล่นนะคะ หลังจากนั้นก็โยงเส้นปะไปหาคำที่ระบายสีทั้งหมดจนไปถึงจุดสิ้นสุด อันนี้คำอธิบายของหน้านี้นะคะ ต่อไปเปิดหน้าที่ 10 นะคะ หน้าที่ 10 เขียนสะกดคำอ่านต่อไปนี้ หน้านี้แหละที่นักเรียนต้องฟังให้ดีๆนะคะ ดีที่สุด เขียนตามเลยก็ได้นะคะ ข้อแรกครูจะเฉลย เขียนคำนะคะ สะกดคำกับอ่านนะคะ สะกดว่าอ่านว่า เฉลียวนะคะ สะกดว่า ฉอ ลอ อา ดอ ฉลาด ฉอ ลอ เอีย วอ เฉลียว นี่คือสะกดนะคะ แต่ถ้าอ่านก็อ่านไปเลยว่า ฉลาด เฉลียว แต่ถ้าสะกดต้องเขียนทีละคำ ฉอ ก็ต้องเขียนว่า ชอ อ ฉอ ลอ ลอ อ ลอ อา อ อา อา ดอ ดอ อ ดอ ฉะ ชอ อะ ฉะ ลาด หอ ลอ อา ดอ ลาด ฉอ ชอ อ ฉอ ลอ ลอ อ ลอ เอีย อ เอีย เอีย วอ วอ อ วอ ฉอ ฉอ อะ ฉะ เหลียว หอ ลอ เอีย วอ เหลียว พออ่านรวมกัน ฉอ ลอ อา ดอ ฉลาด ฉอ ลอ เอีย วอ เฉลียว นี่คือการสะกดนะคะ ต่อไป เขียนคำอ่าน การอ่าน อ่านว่า ฉะ ขีด ลาด ขีด ฉะ ขีด เหลียว ขีด นะคะ ตามนี้นะคะ พอสว่างไสวก็เขียนสะกด สว อา งอ ไม้เอก สว่าง สว อะไรคะ ไอ สว ไอ สไว พออ่านก็สว่างไสว อีกสามคำนักเรียนลองทำมานะคะ อีกสามคำ อันนี้ไม่มั่นใจนะคะว่าจะถูกเกือบทุกคน อันนี้ไม่มั่นใจ ทีนี้เรื่องนี้นะคะ อีกหนึ่งหน้าก็คือหน้าที่ 11 นะคะ หน้าที่ 11 โจทย์มีอยู่ว่า อ่านประโยคแล้วขีดเส้นใต้คำที่มีอักษรนำ และเขียนคำอ่าน ขีดเส้นใต้คำที่มีอักษรนำ พอขีดเสร็จแล้วก็มาเขียนคำอ่าน ยกตัวอย่างข้อที่ 1 ยายดูแลทะนุถนอม ทะนุถนอมฉันตั้งแต่เด็กจนโต ยายดูแลทะนุถนอมฉันตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ให้ขีดเส้นใต้คำว่า คำว่าอะไรที่มี อักษรนำก็คือคำว่าถนอมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขีดแต่คำว่าถนอมอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าคำนี้มันมีอีกนะคะ ก็คือคำว่าทนุถนอม นี่คือหนึ่งคำนะคะ ห้ามขีดขาดนะ ต้องขีดตั้งแต่ทนุถนอมเลยนะคะ เวลาเขียนคำอ่านก็เขียนว่า ทะ ขีด นุ ขีด ทะ ขีด หนอม นะคะ ตามนี้เอาอีกข้อหนึ่งดีกว่า ครูไม่มั่นใจว่าจะทำได้นะคะ เราอยู่กลุ่มเดียวกัน ควรสมัครสมานกันไว้ ต้องขีดที่คำว่า สมัครสมาน เวลาเขียนคำอ่านก็เขียนว่า สะ ขีด มัก ขีด สะ ขีด หมาน อันนี้คือการเขียนคำอ่านนะคะ ถ้าบอกว่าเขียนสะกดเนี่ย ต้องสะกดไปทีละคำเลย เช่น ทนุถนอมใช่ไหม ทอ ก็ต้องเขียนเลยทอ อะ ก็ต้องเขียนเลยอะ แต่อันนี้เขาให้เขียนคำอ่าน เพราะฉะนั้นเขียนไปเลยว่า ทะ ขีด นุ ขีด ถะ ขีด หนอม ที่เหลือทำเองนะคะ ทีนี้มาดูหน้าที่ 12 อีกหนึ่งหน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องอักษรนำ หน้าที่ 12 ให้กานะคะ กากบาททับคำที่มีอักษรนำ แล้วนำคำไปแต่งประโยคให้สอดคล้องกับภาพ คำแรกคำว่าตะเลิด มีอักษรนำไหม มีไหมคะ ถ้ามีก็ขีดกากบาทนะคะ ถ้ามีก็ขีดกากบาทนะคะ แมลงมีไหม แมลงมีไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องขีดนะคะ ถวายมีไหม ถ้ามีก็ขีด ไม่มีก็ไม่ขีด อย่าลืมกากบาททับคำนะคะ เมื่อกากบาททับคำเสร็จแล้วก็ เมื่อกากบาททับคำเสร็จแล้วก็นำคำที่เราได้มาแต่งประโยคให้ตรงกับภาพ ครูยกตัวอย่างหนึ่งคำ เช่นคำแรกคำว่าตะเลิด คือคำอักษรนำก็ขีดกากบาททับคำว่าตะเลิด หลังจากนั้นนำคำว่าตะเลิด มาแต่งประโยคในข้อที่ 2 ก็คือเด็กกำลังวิ่งอยู่นะคะ ให้นักเรียนนำคำว่าตะเลิดมาแต่งในข้อนี้ เช่น ฉันเห็นจระเข้อยู่ในหนองน้ำ ฉันจึงวิ่งหนีเตลิดไปอย่างรวดเร็ว แค่นี้เองนะคะ อีก 2 ข้อให้นักเรียนทำมาเองนะ สำหรับเรื่องอักษรนำนะคะ ครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจนะคะ ย้ำว่าให้กลับมาเปิดวิดีโอดูใหม่นะคะ ก่อนที่จะมาถามครูนะ ให้นักเรียนย้อนกลับมาดูวิดีโอรอบที่ 2 เลยนะคะ รอบที่ 2 ยังไม่เข้าใจอีกก็ไปย้อนกลับไปดูให้ตรงจุดนะคะ ว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ